อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้โห เอาละครับ สวัสดีผู้ดูทุกคนด้วยนะฮะ กลับมาพบกับ T Style Gaming นะฮะ กับ Resident Evil สาม คาดว่าน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับ ดูแล้วนะฮะ เรามาถึงไกลพอสมควรกับตอนตอนนี้นะครับ อ่ะ ดูของกันก่อนนะครับ โอ้ ของเต็มตัวมากเลยนะ ผมว่าปืนสั้นผมคงไม่ได้ใช้แล้ว ผมเก็บดีกว่านะฮะ เปลืองช่องนะครับ แล้วก็เอาของที่คาดว่าน่าจะจำเป็น อืม เดี๋ยวนะฮะ เอ่อ อันนี้แม่งเก็บเข้า store ไม่ได้เว้ย <laughs> ไวรัส เดี๋ยวผมจะดูก่อนนะ เรามีกระสุน เอ้ย ดินปืนใหญ่นะครับ มีกี่อันวะ มีอีกไหม เออ นี่ครับ ผสมเลย ปับ อืม นี่ฮะ กระสุนแมกนัมนะครับ ย้ายมาตรงนี้นะ แล้วก็คาดว่า อื้อหือกระสุนกันเน็ตเราก็เยอะเนาะ เอาสเปรย์ไปแล้วกัน เผื่อไว้นะฮะ ของเราเต็มบานเบะเลยผมบอกเลยนะฮะ อ่า เอาแมกนัมนะครับ shortcut มาที่เลขสองแทนปืนพกอันเดิม อ่ะ โอเค นะฮะ พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว <laughs> โย่
God's name is this place?
ที่นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ใหญ่มาก บ่งบอกให้รู้ว่าอีกไม่นานเราจะต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะฮะ มันเป็นเหมือน เอ่อ พลังงานไฟฟ้านะฮะ แล้วก็เป็นเหมือนบ่ออะไรไม่รู้อะนะ เนี่ย เหมือนบ่อพักน้ำหรือเปล่า ไม่ ไม่ ไม่แน่ใจนะครับ บ่อขยะบ่ออะไรพวกเนี้ย อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว เจอเร็วไปหรือเปล่า โอ้โห เพิ่งจะเจอกันเมื่อกี้ ผมรู้อีกพักนึงจะเจอแล้วเนี่ย โอ้โห ยังเป็นร่างไอ้เหมียวอยู่เลยครับ ที่ยิ้มหวานเรา ล่วงไปแล้ว เย้ย โอ้ย วัคซีน วัคซีน เฮ้ย
Oh, what do we have?
โอ้ ดูซิเรามีอะไร
Nikolai, don't!
นี่คนลายยา นะ
The city needs that vaccine!
เมืองนี้ต้องการวัคซีน
More than I do.
ต้องการมากกว่าฉันอีกเหรอ ฮะ
I don't think
ฉันว่านะ อุ๊ย
wisdom I've been trying to impart on you is getting through.
ที่ฉันพยายามจะเตือน สติเธอเนี่ย คงไม่ สำเร็จสินะ
Now, I know you can't put a price on life.
ตอนนี้ฉัน รู้แล้วว่าเธอเนี่ยไม่รู้คุณค่าของชีวิตเลย
But I'm in this business to get paid.
อื้อหือ แต่ที่ฉันมาวุ่นวายในเรื่องนี้เพราะฉันต้องการผล ประโยชน์ไง
So let's make a deal.
งั้นมาทำข้อตกลง กัน
You go down there, battle the Nemesis,
เธอลงไป สู้กับเมซิส นั่น
and I'll record it all and sell the combat data.
แล้วฉันจะบันทึกข้อมูลแล้วก็ขายมัน
Put on a good show, and
ลงไปสู้ให้สนุก
maybe I don't need the vaccine.
และฉันจะไม่เอาวัคซีนไปขาย
Agreed?
เข้าใจไหม
Good.
ดี เฮ้ย เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย อยากจะเอาแมกนัมกรอกปากมันจริงๆ ไอ้สารยำ สารชั่ว สารเลว เอาไว้ มาแมกนัมหลบอุ้ยเอาวะหลบไปละหลบไปละมาแมกนัมอีกหนึ่งลูกอีกหนึ่งหลบหลบเหรอโอ้ยเฮ้ยมีของว่ะมีของว่ะมีของแมกนัมแม่งไม่มันว่ะนี่ดีกว่าเอ้ยไฟลุกไฟลุกบอกเลยมันแพ้ไฟมันชะงักแล้วเอาไปอีกหนึ่งลูกเอ้ยนั่นแหละ มามาดิมาดิ สุดครับสุดช่วงที่สุดช่วงที่สุด
Jill, is that you?
เอาคาร์ลอสดีกว่า คาร์ลอส
You're okay.
เธอไม่เป็นไร
Let me spot for you.
เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง
Good idea.
เยี่ยมมาก แลม แลม โอ้โหเฮ้ย มันคำราม คำรามเหรอคำรามเหรอเอาไฟไปกินอัดไปเรื่อยๆครับ อัดไปเรื่อยๆ ตามด้วย ฮะ เดี๋ยว เฮ้ย คือไปทำอะไรอะ วิ่งเป็นแมวอีกแล้ว ดูด้วยมีพวกมาเพิ่มฮะ พวกไหนวะใครใครเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมีซอมบี้ด้วย เฮ้ยมันยิงไม่ได้ว่ะมันยิงไม่ได้ อ๋อต้องยิงสีแดงโอเค เอ้ยหัวแตกซอมบี้เย้ยกูว่าแล้วกำลังพูดถึงเลยว่าอยู่ข้างหลังหรือเปล่าเฮ้ย มึงทำกูดูแย่ทำให้ฉันดูแย่ มา พี่เน่หลบทันเว้ยเออเออเออกระตุกกระตุกกระตุกเดี๋ยวเฮ้ยมันง้างมันง้างมันโอ้ยหลบทันโอเค อ่ะ จะแม่งหลบพอดีอีกวิ่งอีกแล้วมันวิ่งอีกแล้วครับ มันวิ่งอีกแล้ว อีก รู้แล้วมันกำลังวิ่งนะฮะ ดูนี่อยู่ลืบไหนอยู่ลืบไหน ต้องยอมใช้แมกนัมนะครับ มา ต้องยิง
Come out and play, shitbird!
เลขหกใช่ไหม เลขหกใช่ไหมเลขหกใช่ไหมกลิ้งกลิ้งเยี่ย วู้ ปิวปิวโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยมันหลับมันหลับช่วงที่หลับช่วงยิงสิครับช่วงที่หลับช่วงที่หลับก็ยิงด้วยแมกนัมนี่แหละครับ โมโหอีกแล้วมันโมโหอีกแล้ว เอาวะมาเอ้ย เอ้ย มันโดนไฟแล้วมันมันชะงักนะฮะมันแพ้ไฟใช่ไหมมันแพ้ไฟใช่ไหมเลือดกระฉูดเลือดกระฉูดบอกเลย ขึ้นไปอีกแล้วของบีกิ้งมาอีกตัวแล้วฮะเฮ้ยผมต้องรีบจัดการมันก่อนเรามองเรามองไม่เห็นนะว่า อะไรอยู่ตรงไหนบ้าง อยู่เลขแปดเหรอเลขแปดได้เลยเออล่วงไป ล่วงไป ล่วงมาดิ ล่วงมาดิเออโอ้ย อ่ะคาร์ลอสช่วยด้วยครับคาร์ลอสช่วยกันช่วยใช้เครนตีด้วยฮะยิงไปอ้าวกระสุนหมด ชิป เออ นั่นแหละเยี่ย จัดไปเออ เออ ฮึบ แม่งเล่นซอมบี้แบนเลย มา มา โอ้ยโดนด้วยป่ะเนี่ย โอ้ยโดนด้วยว่ะ ตายสิ ตาย ฮู้มันมาก
Here comes a crane.
ขึ้นมาบนเครนเลย
Climb up.
ส่งเครนมาให้ครับ เฮ้ยมันยังไม่ตายกันเนี่ย
Oh no.
ไม่เอานะ ไม่เอานะ
Jill, stay back!
จิวถอยไป โอ้โห ปลิว ทำไมไม่ใช่แต่แรกวะ ฮะ
Now get on!
ขึ้นมาเลย โอ้โห ใช้แต่แรกก็ไม่ต้องเหนื่อยแล้วเนี่ย โอ้ยหมดแรง มันมากครับ ตรงนี้ ไปเลย
I'm gonna melt this fucker into mush.
เป็นเหมือนน้ำกรดนะฮะ เรียบร้อย ร้องสิจ๊ะ ทรมาน เออหือ เลือดสาดเลยครับ อือหือ เราคงไม่จะเจอกันแล้วนะ โดนไปขนาดนี้น่าจะไม่เหลือแล้วแหละ
Okay, I'll meet you up ahead.
โอเค ไปเจอกันข้างหน้านะจิว เข้ามาแล้วครับ นิโคลาย
Nikolai, where did you go?
นายอยู่ไหน ต้องตามหานิโคลายนะฮะ
I have to get that vaccine back.
ฉันต้องไปเอาวัคซีนกลับมา ถูกต้อง กลับมาห้อง save เอ่อ ของเราก็มีเยอะอยู่แล้วแหละ คงไม่ต้องอะไรมากมายนะฮะผมว่า ตรงนี้มีสมุดช่างมันไม่อ่านละ สเปรย์ครับ อืม ขอเตรียมพร้อมก่อนนะฮะ ตอนนี้ อ่า grenade เราผมใช้กระสุนธรรมดาแล้วกันนะครับ แล้วก็ แมกนัม ชักให้เรียบร้อย ลูกซอง ใส่ลูกให้เรียบร้อย เออ ระเบิด เอ้ย ระเบิดเราก็มีผมลืมไปเลยนะเนี่ย ไม่ใช้ ฮัลโหล ที่ไหนครับ ที่ไหนครับเนี่ย ลานมันกว้างกว่าเมื่อกี้อีกนะครับ <laughs> ไป ตามหานิโคลายให้พบครับ เราต้องชิงวัคซีนกลับมาให้ได้ เอาเฮ้ย
It's done.
มันจบ แล้ว
Give me the vaccine, you greedy son of a bitch.
เอาวัคซีน มา ไอ้ลูกอุจจาระ
No, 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 no.
โอ้ ไม่ไม่ ไม่ไม่
You print money.
แกทำเงิน ได้
I like money.
และฉันก็ ชอบเงิน
We shall make ours an ongoing arrangement.
เรามาเจรจาร่วมงานกันดีกว่า
Now drop the gun!
วางปืนลงซะ เอาไง เฮ้ย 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 อะไรกันอีกครับ โอ้โห มันมาเป็นก้อน เป็นกระดึบเลยเฮ้ย ตัวใหญ่กว่าเดิมอีก โอ้โหมียึดกำแพงด้วย
Have you, have you ever seen anything so incredible?
แกเคย เห็นอะไรที่มันเหลือเชื่อแบบนี้ไหมล่ะ
The data on this would be worth millions.
ข้อมูลนี้ต้องมีราคาหลายล้านแน่ๆ
But,
แต่แกรู้ไหม
well, you know how it is.
ฮะ เมืองกำลังจะ ระเบิดอยู่ แล้ว
City's about to explode,
แต่แกก็ ยังเอาตัวรอดไม่ได้อยู่ดี
and you can't put a price on life. <laughs> Good luck!
โชคดีเฮ้ย
Nikolai!
นิโคลาย
Jill!
จิว
Go after Nikolai!
ตามนิโคลายไป
He's got the vaccine!
เขาเอาวัคซีนไปแล้ว
What about you?
แล้วเธอล่ะ
We're running out of time.
เรามีเวลาแล้ว จับเขามา
Got this.
I know you do.
ฉันรู้ว่าเธอทำได้นะ
Look, just so you know,
แกรู้เลยไหม
this is the last fucking time.
นี่ต้องเป็นครั้งสุดท้ายของแกแล้วนะ ครั้งสุดท้ายเถอะ มันคงไม่ใหญ่กว่านี้แล้วแหละ จัดการกับมันครับ จัดไป ฟิว ไปไหนวะเนี่ยเย้ยแม่งเฮ้ย มันไอ้นี่ได้ด้วยครับ มันพ่นพิษได้ เอ้ยอุ้ยเสียวเว้ย เสียวเว้ย ปัก ปักโอ้ไม่กระเทือนเลยว่ะ อะไรครับเนี่ย เย้ย อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว เหลืองเลย เหลืองเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ หัวมันอยู่นั่น เออ เอ้ย ดูดิไม่กระเทือนเลยอะ อะไรครับเนี่ย นี่อะไรครับ เฮ้ย ปืนเหรอ ปืน ปืนเหรอเนี่ย โอ้โห ของใหญ่ ของใหญ่ มา หัวมันอยู่ไหน นี่เลยวีดโอ้โห โคตรแรงเลยครับ อ๋อ แต่มันยิงครั้งหนึ่งเราต้องรอนะฮะ โปรแกรมกำลัง cooldown อยู่นะครับ เติมพลังใหม่ แต่ว่า อ้าว
Damn, it needs power.
พลังงานไม่พอ อ๋อ เราต้องไปดันในนั่นครับ
Ugh.
ไอ้เครื่องไอ้นั่นน่ะ ที่มันสีแดงๆอ่ะ พระเจ้า เดี๋ยวนะฮะ ขอเพิ่มก่อน เออ มา เอ้ย เฮ้ย สิวขึ้นว่ะ สิวมันโผล่ สิวมันโผล่
Felt that, did you?
มา เอ้ย มองไม่เห็น เอ้ย สองสิว สองสิวเป็นไงสองอ๋อ สองสิวแล้วมันล้มครับ โอเค ช่วงเวลานี้ โอ้โห โอ้โห อะไรวะ เพิ่งจะเพิ่มไปเมื่อกี้เองนะ โดนไปทีเดียวเอง ดัน เออ เอ้ย เร็วเข้า เดี๋ยวมันฟื้น เร็วเข้าจิว ได้ยัง เหลืออีกสอง โอ้โห เหลืออีกสองจุดนะ ตรงนั้น โอ้โห สีแดงสองจุดเลยครับ กว่าจะวิ่งมาถึง เอ้า จุดที่สอง มันฟื้นแล้ว มันฟื้นแล้ว เร็วๆเข้าจิว
Go ahead!
มัน ฟื้นแล้วเร็วๆ
I'm gonna put you right back on your ass.
เข้าเอ้ยสองแล้ว เออ ผมเพิ่มก่อน เอาให้ เอาให้สะอาด เอาให้ใสสะอาด สิวโผล่ สิวโผล่ใช่ไหม สิว เอ้ย ไปโดน สิว เอ้ย สิว เอ้ย อะไรวะ เอ้ย เอาใกล้ๆก่อน เอาที่มันนิ่งๆต่อ นะ แล้วก็อันนี้ไป เอ้ย เฉียว สามจุด ล้ม มือ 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 โอ้ย เสียวเว้ย เสียวเว้ย อ่ะ ตรงนี้ ดัน อืด อืด อ่ะ สุดท้ายแล้วครับ เร็วเข้า เร็ว เออ พลังงานพอโอ้ยเฮ้ยมันฟื้นพอดีเลยมันฟื้นพอดี
You think I don't know how to fuck you up?
เอาวะ ปืนครับ หยิบมา หวังว่าคงจัดการได้ในคราวเดียว โหสิวมันขึ้นบานเลยตรงนั้นเลยแล้วกันวีด กระชูด อืม เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อะไรวะกด ดับเบิลยู เดินครับโหจิว อย่าบอกนะว่า โอ้โห เธอจะโหดกันไปไหมเนี่ย
Next time, take the fucking hint!
จัดไปชู โอ้ย เลือดไหลเป็นทางเลยครับ ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า ถ้าอาวุธชีวภาพพวกนี้มันมีไวรัส
Good riddance.
อยู่ที่ตัวใช่ไหม แล้วเนี่ย จิวมีแผลที่ตัวอย่างเงี้ยเลือดมันโดนแผลนี่ไวรัสไม่เข้าเหรอวะ <laughs> เออเนอะไปไปทางไหนอะ โหแม่งเป็นรูเลยอะดูดิ โอ้โห แรงมากออกทางนี้โอเค ไปครับ หวังว่าคาร์ลอสคงตามนิโคลายทันนะ ตอนนี้ความหวังเราคือไวรัสอย่างเดียวเลยฮะเฮ้ยโอ้ตกใจหิน ไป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  จะเจออะไรอีกไหมเนี่ยหวังว่ามันคงตายแล้วนะที่ยิ้มหวานเนี่ย
Can't let Nikolai get away with that vaccine.
ต้องรีบไปเอาวัคซีน จากนิโคลาย
I hope Carlos managed to stop him.
นะฮะ หวังว่าคาร์ลอสจะหยุดเขาได้โอเค เฮ้ยลิฟต์อย่างนี้เหมือนภาคสองเลยวะ ภาคสองตอนจบ ไป ทำไมทุกภาคนี่
I can still catch him.
ตอนจบมันจะต้อง เหมือนกับ เขาเรียกอะไรอะสถานที่ที่เราอยู่มันจะพังอะทุกภาคเลยนะภาคแรกแล้ว ให้เราตื่นเต้นเล่นน่ะ ภาคแรกก็คฤหาสน์ระเบิดนะพระอ้าว
Oh no.
โอ้ไม่เฮ้ย คาร์ลอส เฮ้ย โอ้โหนี่คนร้าย
You're not going to stop.
แกอยู่ฉันไม่ได้หรอก แม่ง
Promised you this, didn't I?
สัญญาแล้วว่าจะคืนนี้ให้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย
No! Do you have any idea what you've just done?
รู้ไหมว่าแกทำอะไรลงไป เนี่ย
No, no, don't care.
ไม่รู้ ไม่สน
My client ordered me to reduce Umbrella to rubble.
ฉันถูกจ้างมาทำลายอาเบล่าให้สิ้นซาก
Ah,
อีกสิบนาที missile จะถึง แล้วครับ
the missile has launched.
ฮ่า missile จะถึงแล้ว
And that is my cue.
ฉันคงต้องไปแล้วแหละ
Goodbye, Miss Valentine.
ลาก่อนคุณวาเลนไทน์
Shame you didn't listen to me when you had
น่าเสียดายนะที่แกไม่ฟังที่ฉันเตือนนะ เออคาร์ลอสจัดไป เออ ตบมีตบหน้าด้วย อุ้ย เออ เฮ้ย ไหวไหมเนี่ยโอ้โหเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเสยกลับเออ ล็อกคอมัน
Jill!
จิว
Shoot him!
ยิงเขาซะ
I can't!
ฉันทำไม่ ได้
I'll hit you!
มันจะโดนเธอ
Do it!
ยิงเลย
You have to!
เธอทำได้
There's no other way.
โอ้โห แล้วบังคับกันอย่างเงี้ยนะ เออ โดนเหรอ
Carlos!
<laughs> เมื่อกี้เหมือนผมยิงไม่โดนนะ คาร์ลอส
Hey,
เฮ้ย
I told you I couldn't leave you in a Carlos's world.
ฉันบอกเธอแล้วไงว่า ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอ อยู่คนเดียว
That would just be too cruel.
<laughs> จริงๆ คาร์ลอสนี่ขี้เล่นเหมือนกันนะ
What about him?
เอาไงกับเขาดี ปล่อยให้มันตายอยู่นี่แหละ
Why'd you do it?
ทำไมแกถึงทำแบบนี้
There's a price tag for everything.
เงินซื้อได้ทุกสิ่ง
Even letting the world burn.
แม้แต่โลกที่กำลังลุกไหม้
Who are you working for?
แกทำงานให้ใคร
I'll tell you,
ถ้าฉันบอกเธอ
if you get me out of here.
เธอต้องพาฉันออกจากที่นี่
I'll pay you whatever you want.
ฉันจะให้เธอทุกๆอย่าง
You're a fool.
แกมันโง่
You're a fool!
แกมันโง่
If I die,
ถ้าฉันตาย
you'll never find out the truth.
แกจะไม่วันรู้ความจริง
I don't mind a little detective work.
เรื่องแค่นี้ฉันสืบเองก็ได้ <laughs> ไม่สน ไม่แคร์ นั่นแหละจิว ปล่อยให้มันตายอยู่นี่แหละ คนสารชั่วแบบนี้ แล้วเราก็ขี่ฮอออกไปครับ
Jill,
จิว
you all right?
เธอเป็นไงบ้าง
There it is.
เฮ้ย นั่นไง missile ครับ ยิงมาแล้ว โอ้โห แบบเฉียดฉิวมากอะโอ้โหระเบิดเมืองครับ และคูซิตี้ เรียบร้อยฮะเออทรายทรายทราย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแรงอัดระเบิดนะครับ อือหือโอ้ย เสียวล่วงใช่ไหม โอเค ทรงตัวได้แล้ว ฟิว
It's finally over.
มันจบแล้ว
So long, R C.
ลาก่อนและคูซิตี้ โอ้ย เหนื่อย กว่าจะรอดออกมา ได้
I felt empty and cold as the heat from the blast washed over us.
ฉันรู้สึกว่างเปล่าและ หนาวเหน็บ ขณะที่นิวเคลียร์ลูกนั้นทำลายเมือง
All this death wasn't caused by a monster-making virus.
ความตายทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากไวรัสเลย
It was greed.
มันคือความโลภต่างหาก
Human greed.
ความโลภของมนุษย์
I decided then and there,
ฉันปฏิญาณตั้งแต่ตอนนั้น
ashes of Raccoon City would be Umbrella's ashes too.
ความพินาศของและ คูซิตี้จะเป็นของอัม เบร่าด้วยเช่นกัน
I would end them,
ฉัน
once and for all.
ฉันจะทำลายพวกมันให้หมด เรียบร้อยครับ จบกันแล้วฮะกับภาคสามตบมือ โอ้ย สนุกมากนะฮะ ต้องบอกว่าเล่นภาคสองมาก็ว่ามันแล้วนะ ภาคนี้มันกว่านะฮะ เพราะอาจจะเพราะว่ามันแบบมันมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหลบหลีกได้นะฮะ แล้วก็เรื่องของรายละเอียดที่เราเล่นภาคสองไป เราเจอมาวินโดนกัดไปแล้วใช่ป่ะ พอเราเล่นภาคนี้ครับ ก็คือเราได้เห็นว่า อ่า มาวินโดนกัดตอนไหน ใครเป็นคนทำเขานะฮะ แล้วก็บางคนอาจสงสัยว่า เอ้า มันเป็นช่วงเวลาเดียวกันไหม จริงๆแล้วนะฮะ คือจิลเนี่ย เหตุการณ์ของจิลเนี่ยมันเกิดก่อนลีออนนิดเดียวนะฮะ แล้วช่วงที่จิลสลบไปเนี่ย ที่คาร์ลอสไปหาวัคซีนเนี่ย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ลีออนเข้ามาในเมืองพอดีครับ แต่เหตุการณ์ของลีออนเนี่ยมันแค่คืนเดียว ที่เราเล่นทั้งเกมภาคสองนั่นแค่คืนเดียวนะ นะฮะ แต่ของจิลเนี่ยอาจจะประมาณ สองถึงสาม วันมั้งถ้าผมจำไม่ผิด เพราะว่าแค่ตอนที่จิลสลบไปเพราะโดนไวรัสเนี่ย ก็ล่อไปครึ่งวันแล้วนะฮะ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าจิลเนี่ยเหตุการณ์เกิดก่อนและก็เกิดทีหลังที่ลีออนออกไปแล้วนะครับ โอเค จบกันแล้วนะฮะกับ Resident Evil ภาคสามนะฮะกับ T Style Gaming จะเจอกันใหม่ในภาคสี่แล้วกันเนาะนะครับ จะสนุกมันลุ้นระทึกแค่ไหนนะฮะ ติดตามกดฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ